สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนของ Teacher นิศาค่ะ เจอกับ Teacher นิศาในสัปดาห์นี้อีกแล้วนะคะ และสัปดาห์นี้ Teacher นิศาก็จะมาสอนวิชา วิทยาศาสตร์แสนสนุกค่ะ แน่นอนค่ะ วิทยาศาสตร์นั้นนะคะ Teacher นิศาก็จะมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำการทดลองกันเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์และอุปกรณ์การทดลองก่อนค่ะ ไปกันเลย
Water.
น้ำ
Basin.
กะละมัง
Tapioca starch.
แป้งมันสำปะหลัง ค่ะเด็กๆคะและวันนี้ Teacher นิศาก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง แข็งเหมือนไม้ค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าการทดลองเรื่องแข็งเหมือนไม้เอ๊ะทำยังไงคะ Teacher เด็กๆหลายคนสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะเด็กๆคะเรามาดูวิธีการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่อง แข็งเหมือนไม้กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะมาทดลองนั้นนะคะ เดี๋ยว Teacher ขอแนะนำอุปกรณ์อีกหนึ่งรอบค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกเลยก็คือ น้ำค่ะ น้ำเปล่านั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ อันนี้นะคะน้ำเปล่า ต่อมาเป็น อะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ Very good ค่ะกะละมังนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะกะละมังนะคะที่บ้านของเด็กๆก็มีค่ะ Teacher เชื่อว่ามีแน่นอนค่ะ ต่อมา อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็คือ แป้งมันสำปะหลังค่ะเด็กๆค่ะแป้งมันสำปะหลังนะคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือในเซเว่นก็มีนะคะเด็กๆค่ะโอเคค่ะ อุปกรณ์ของ Teacher ก็มีแค่ 3 อย่างค่ะเด็กๆ มีน้ำเปล่า มีกะละมัง และก็แป้งมันสำปะหลังค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ดู Teacher ให้ดีๆ และเด็กๆต้องตั้งใจดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันเลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆคะอุปกรณ์ของ Teacher นิศาพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยว Teacher จะเทแป้งมันสำปะหลังที่เตรียมไว้นะคะ ลงกะละมังค่ะ เทใส่กะละมังแบบนี้เลย เทพอประมาณนะคะเด็กๆเทใส่พอประมาณค่ะไม่ต้องเยอะมากนะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆเทน้ำลงไปที่แป้งค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะเทพอประมาณค่ะเสร็จแล้วเด็กๆนะคะล้างมือเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เด็กๆนะคะใช้มือ ค่อยๆคนแป้งกับน้ำให้เข้ากันค่ะ teacher ขอเติมน้ำอีกนิดนึง ค่อยๆคนนะคะ เวลาแป้งโดนน้ำนะคะแป้งมันจะ ละลายและยืดแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะ ละลายและยืดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นชัดไหมเอ่ย ละลายและยืดแบบนี้นะคะเห็นไหมคะ เวลาเด็กๆคนแป้งกับน้ำเข้าด้วยกันแล้วนะคะเด็กๆลองหยิบแป้งขึ้นมาแบบนี้ อันนี้นะคะเวลาเราหยิบแป้ง มันขึ้นมานะคะแป้งมันจะมีความยืดหยุ่นแบบนี้ค่ะแต่ เวลาเราพักทิ้งไว้ใช่ไหมคะพักแป้งมันทิ้งไว้นะคะแป้งมันจะมีความแข็งตัวค่ะ มีความแข็งตัวแบบนี้นะคะเด็กๆจิ้มเท่าไหร่ก็ไม่ลงเลยเห็นไหมคะมีความแข็งตัวเหมือน ไม้เลยค่ะเด็กๆคะมีความแข็งตัวเหมือนไม้แบบนี้เลยค่ะ จิ้มเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เด็กๆหยิบแป้งขึ้นมาแบบนี้ แป้งก็จะมีความยืดหยุ่นและหยดลงข้างล่างเห็นไหมคะ นี่แบบนี้เลยถ้าเวลาเด็กๆนะคะจับแป้งขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ เมื่อไหร่ที่เด็กๆพักแป้งทิ้งไว้นะคะเวลาที่เด็กๆพักแป้งทิ้งไว้นะคะแป้งก็จะมีความแข็งตัวค่ะ เอาใหม่นะคะ นี่แข็งตัวแบบนี้เลย จิ้มเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะคะเด็กๆดูนะคะ จิ้มเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะคะเกิดการแข็งตัว เหมือนไม้เลยใช่ไหมคะเด็กๆคะแต่เมื่อไหร่ที่เด็กๆหยิบขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ว้าวมหัศจรรย์ไหมคะเด็กๆคะ โอเคค่ะ การทดลองเรื่องนี้ก็เลยมีชื่อว่าแข็งเหมือน ไม้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ของ teacher ก็มีอยู่แค่3อย่างนะคะเด็กๆจำด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูการทดลองแบบใกล้ๆกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ teacher ปล่อยแป้งพักตัวนะคะ teacher จะจิ้มให้เด็กๆดูค่ะว่า แป้งมีความแข็งตัวค่ะเด็กๆเห็นไหมคะแข็งมากเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ teacher หยิบแป้งขึ้นมาแบบนี้ เด็กๆดูนะคะหยิบแป้งขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บ แป้งเกิดการละลายตัวค่ะ และไหลเหมือนน้ำเลยเห็นไหมคะ เกิดความยืดหยุ่นไหลเหมือนน้ำเลยเห็นไหมคะ แป้งละลายตัวนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ teacher พักแป้งทิ้งไว้เห็นไหมคะ teacher พักแป้งแล้ว ให้เด็กๆใช้มือกดค่ะ โอ้โห แป้งมีความแข็งค่ะ แป้งมีความแข็งตัวค่ะเด็กๆค่ะเห็นไหมคะ โอ้ teacher ชกให้ดูเลย แข็งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะ แต่ถ้า teacher หยิบขึ้นมาแบบนี้ ปุ๊บ หยิบแป้งขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะ แป้งเกิดการละลายตัวค่ะ เหมือนน้ำเลยเห็นไหมคะ ไหลลงสู่ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ การทดลองในเรื่องนี้ก็ มีชื่อว่าแข็งเหมือน ไม้นั่นเองค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวมาสรุปผลการทดลองกันเลยค่ะ ผลการทดลองเรื่องแข็งเหมือนไม้ในวันนี้นะคะ teacher ก็มีอุปกรณ์แค่ 3 อย่างค่ะ มี น้ำเปล่าค่ะ และก็กะละมัง สุดท้ายเลยก็คือ แป้งมันสำปะหลังค่ะ สรุปผลการทดลองในวันนี้นะคะ แป้งจะมีความยืดหยุ่นก็ต่อเมื่อนะคะ เด็กๆหยิบแป้งขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กๆทิ้งแป้งไว้นะคะ แป้งก็จะมีความแข็งตัวเหมือนอะไรคะ เหมือนไม้นั่นเองค่ะ การทดลองในเรื่องนี้ก็เลยมีชื่อว่า แข็งเหมือนไม้ค่ะ เด็กๆดูเลยค่ะ teacher ใช้มือจิ้มลงไปที่แป้งนะคะ แป้งแข็งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แข็งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถนำการทดลองของ teacher นิศาไปทดลองเองที่บ้านได้นะคะสำหรับวันนี้ teacher นิศาก็ต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย